สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ กับคนหัก การปลูกป่าหักสีเขียวเนาะ แรงมือนี่ก็เป็นแรงวันที่หก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ ไปป่ามาอีกพี่น้อง ก็ได้ นี่ได้สมุนไพรมาปลูกเนาะ กล้าเขาเบี้ยเขาเนาะ ถอนออกมา อันนี้คือ กำลังเสือโคร่งนะครับ ก็สิมาปลูกไว้นี่แหละเป็นสมุนไพรเนาะ สมุนไพรตัวหนึ่งอีกที่ผมเคยใส่ประจำละ เนาะ เคยใส่ ผมใส่อยู่นี่ยา บำรุงนี่เนาะบำรุงกำลังบำรุงเลือดบำรุง บอกง่ายๆนี่ มันสิ ไป สร้าง สิ่งที่เราเสียไปในร่างกายเรานั่นล่ะ สร้างความสมดุลสร้างอหย่างต่างๆ เนาะ ระบบ ภายในเราให้มันมาสมบูรณ์คือเก่านะครับ กินแล้วก็บ่เมื่อยบ่เพลียบ่อ่อนบ่ล้าเนาะ นะครับ ยาพวกนี้ สามารถดองเหล้ากินก็ได้เพิ่นนี่นะครับ มันก็ร่วมกันหลายอย่างเนาะผมใส่อยู่ สิบสองตัวยาเนาะร่วมกันนะครับ นี่ผม ก็สิมาปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้เพื่อ ในภายภาคหน้าพุ่นละ มันใหญ่เนาะกับ สิได้ เป็นแหล่ง ศึกษาธรรมชาติแบบ ท่องเที่ยวเชิงศึกษา ธรรมชาติศึกษาสมุนไพรไปนำนะครับ ผมสิเฮ็ดลองเบิ่งเนาะ อีก สี่ห้าปีมานี่นะเพื่อมี โอกาส นี่ครับ ปลูกง่ายเพื่อนนี่ก็ได้ปลูกง่ายนะครับ ไอ้ผมปลูกอยู่ที่ทำงานผมก็แบบนี้ล่ะเนาะ ก็ปลูกปนไปน้ำ ป่าไม้นะครับ ปลูก สับวางไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเพิ่นเป็นเครือ แต่ว่าเฮา ก็จะให้มัน ขึ้นเป็นบางต้นก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าจะบ่ให้มันขึ้นสูงบ่ให้มัน เพราะว่าเขาขึ้นไปแล้วมันสิ ไป เฮ็ดให้งะกิ่งไม้ตายเฮ็ดให้ต้นไม้ตายนะเพิ่นนี่ นะครับ เฮาก็ พยายามสิบ่ให้มัน ขึ้นไปปกคลุมแห้งเนาะเราก็ต้อง มีวิธี การ ให้เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้เนาะ ครับ ผมจะปลูกแล้วมื้อนี้ละ ผมปลูกอยู่ที่ทำงานแต่ข้าวไอ้ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะอุทยาน ก็ใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วเนาะ ซุ่มที่ผมปลูกไว้นั่นมันใหญ่แล้วตอนนี้กำลัง ใหญ่ตอนผมออกมานี่เนาะ ปลูกแล้วไปแล้วต้นหนึ่งครับนี่ อยู่ใต้ต้นแดงนี่ละต้นแดงหน่อย ปลูกง่ายๆสมุนไพรใกล้ตัว เวลาเฮา อยาก ต้มอยาก ก็ส่วนมากก็เอาต้มแหละครับเพราะว่ายาดองเหล้าผมก็ บ่ค่อยใส่ปานใดดอกใส่ยาตัวอื่นอีกเนาะหลาย มันยาดองเหล้ามันหลายแห้งครับหลายตัว แล้วแต่เฮาสิใส่เนาะเลือกใส่เอานะครับ ผู้ใด สนใจก็ พอมีอยู่ดอกครับยาดองเหล้าก็ได้ หรือยาต้มยา บำรุงกำลังบำรุง ร่างกายบำรุงเลือดนี่ล่ะเฮ็ดให้ร่างกายเฮา กระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาเนาะ เพราะง่ายๆนี่ มันสิเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยบ่เพลีย บ่เฒ่าง่ายว่าสิวะ นะครับ มันสำว่าเป็นยา อายุวัฒนะพุ่นละยาพวกนี้เนาะ นะครับเมื่อเฮากินเป็นประจำมันก็ สิเฮ็ดให้ ร่างกายเฮา สมดุลมันก็สิ ต้านไอ้ ภูมิคุ้มกันได้ ทุกอย่างนะครับ คือ ความเมื่อยล้าความนี่มันสิบ่มีมาใกล้เนาะครับเนาะ ฝนตกติดต่อกันสองมือครับ ต้นไม้ก็มีแห้งเนาะ เริ่ม ว่ามื้อวานนี่ก็ กำลังว่าจะไปหดอีกละแต่ว่าเขาฝนก็มาอีกก็เลยโอ้ยดีใจขนาด นี่ครับต้นหาด หาดมะหาดนะครับ อันนี้ก็เป็นยาคือกันเนาะ เป็นยาสมุนไพรคือกัน เข้าได้หลายตัวคือกัน เข้าทั้งยาบำรุงทั้งยา กระเพาะยาร้อยแปดได้เบิดนะครับนี่ เป็นยาฆ่าพยาธิก็ได้นะครับเพราะว่า แก่นเขานี่มันจิ มันสิขมเนาะ นะครับเนื้อไม้ดีนะครับเนื้อไม้ เหลืองงาม เนื้อแข็ง ทนทานนะครับที่เฮ็ดเสาเฮือนเฮ็ดนี่ ถ้าเอาเลื่อยไปเลื่อยนี่เลื่อยบ่ได้เลยแหละนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่น โบราณเพิ่นเอาไปเฮ็ดโปงลางนะครับ นี่ต้นพะยุงอันนี้ พะยุง ปลูกใส่เงาไปเลยนะครับ นี่ อ้าวหน่อไม้ออกแล้ว นี่นะครับ หน่อไม้สังไผ่ไผ่เลี้ยงน้องเนาะ หุ่นนอหนึ่ง นี่อยู่นี่สองสาม สี่ห้าเอ้าออกลายเลยบัดนี้หกผู้ โอ้โห สุดยอดเลย เจ็ด โอ้ขอนี่มีเจ็ดนอละครับ ขอนี่เห็นบ่ ขอนี่ท่านออก นี่ จะนอนก็ได้กินหน่อไม้ตัวกินได้แล้วครับหน่อใหญ่น่ะ เนาะ หมูนี่มีแต่สมุนไพรเบิดละครับน้ำหมูนี่ เพื่อสมัดไอ้ต้นสมัดเนาะ สมัดน้อย สมัดน้อย เป็นยาห่อนเพิ่นนี่ยาห่อนนะครับครับของเสียออกจากร่างกาย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ คลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะปลูกต้นไม้ต่อเนาะ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ที่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะ จังไดก็ ฝาก ทุกคนนะครับ ที่แนะ เสนอแนะมาแน่ นะครับ ว่ามันต้องเฮ็ดแนวใดอะไรผมก็บ่เคยนี่เนาะทาง YouTube ผมก็ หัดเฮ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ